สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ
สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ
น้องสโนบ้านเรา
น้องสโนบ้านเรานั่นเองค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะ ดิฉันนางสาวพาขวัญ ไชยนันทน์ค่ะ
ผมชลอ ดำนิลครับผู้ดำเนินรายการครับ
เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ สืบเนื่องนะคะจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสโหนของเรานะคะ ได้มีการอบรมโครงการรณรงค์ลดปริมาณขยะประจำปี 2566 นั่นเองค่ะ ซึ่งหัวข้อในการอบรมวันนี้นะคะ ก็คือการบริหารจัดการขยะค่ะ ภายใต้หลัก 3R และการบริหารจัดการขยะเปียกค่ะ เพื่อลดภาวะโลกร้อนนั่นเอง้ค่ะ
โอ ส่วนขั้นตอนจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามชมนะครับ
ไปติดตามรับชมได้เลยค่ะ
ครับผม ครับขณะนี้ผมอยู่กับผู้อำนวยการกองสาธารณสุขขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองสโนนะครับ ขอให้แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะดิฉันนางสาวสุพิมพ์พุ่มสมบัติตำแหน่งผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสโหนค่ะ
วันนี้โอ้โหเห็นคนมาเยอะเลยมาทำกิจกรรมอะไรกันครับเนี่ย
ค่ะวันนี้ก็เป็นเรื่องของการจัดโครงการนะคะในเรื่องของการลดปริมาณขยะชื่อโครงการก็คือโครงการรณรงค์ลดปริมาณขยะประจำปีงบประมาณ
โอ้
2566 ค่ะ
โอ้โหแบบนี้ใช่ไหมครับเนี่ยโอ้โหเห็นขายพวงมาลัยหรือว่า <laughs> อะไรเอ่ยเนี่ย
ใช่ค่ะอันนี้ดูเผินๆนะคะเด็กๆก็จะแซวคนเข้าร่วมกัน้
ครับ โอ
รับการอบรมก็จะแซวว่าเอ๊ะมาขายพวงมาลัยไหม
อ๋อ
แต่จริงๆอันนี้ไม่ใช่นะคะอันนี้จะเป็นเรื่องของการสาธิตการบริหารจัดการขยะ
อ๋อ
นะคะของ เขตตำบลหนองสโหนซึ่งวิธีการนะคะที่จะนำเสนอให้กับผู้เข้ารับการอบรมแล้วก็คนในชุมชนเนี่ยจะเป็นเรื่องแปลกใหม่ซึ่งจะดูแล้ว น่าจะยังไม่เคยเห็นที่ไหน
ครับ
สโลแกนของเรานะคะก็ตามป้ายเลยค่ะ
โอ้
แยกก่อนทิ้ง
แยกก่อนทิ้งเป็นพิษติดเชื้อโอ้โห
เป็นพิษ ติดเชื้อ ถ้าท่านสังเกตดูนะคะเราก็จะมีไม้แขวนเสื้อนะคะ
โอ้
เอามาใช้ประกอบในการสาธิตและใช้ในการบริหารจัดการขยะนะคะ
แยกก่อนทิ้งอันนี้ถุงพลาสติกมันใช้ได้แล้วก็แยกออกมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ทุกอย่างที่ เราทิ้งลงไปในถังขยะณวันนี้ชาวตำบลหนองสโหนจะไม่ทิ้งแล้วเพราะฉะนั้นแยกก่อนที่จะทิ้งเมื่อแยกเสร็จ
ครับ
แล้วทำตามวิธีการนะคะจะไม่มีสิ่งใดลงไปในถังอีกแล้ว นะคะ
จะเปลี่ยนเป็นใส่ถุงอย่างพลาสติกนี่ถ้าใส่ถุงแล้วเราไปชั่งโลขายได้ใช่ไหมครับโอ
ใช่ค่ะทุกอย่างจะขายได้หมดนะคะ
้ โอ้
หลักการนะคะตามที่บอกแยกก่อนทิ้งนั่นคือเรา ประยุกต์จากเรื่องของหลัก 3R ในการคัดแยกขยะมานะคะ
อ๋อ
ขยะที่นี่เราจะไม่เรียกแบบนั้นเราจะเรียกว่าวัสดุทุกอย่างเป็นวัสดุแล้วมีคุณค่าเกือบทั้งหมด
ใช่ อื ม
นะคะยกตัวอย่างนะคะอันนี้มีแก้ววางอยู่นะคะ
อืม
แก้ว ที่นี่นะคะเราเน้นให้ใช้เป็น แก้วจริงๆไม่เน้นเรื่องของแก้วพลาสติกนะคะเพราะนั้นเวลาเราเสิร์ฟอาหารที่อบต.หนองสโหนก็จะใช้เป็นแก้วจะไม่
อืมครับ ใช้แก้ว
แจกแก้วพลาสติกนะคะ
เพราะว่าพลาสติกมันจะเหมือนกับว่าเราเสียเงินไปแล้วแล้วไปซื้อเงินซื้อมาเพื่อเพิ่มเป็นขยะ
ใช่ค่ะ ใช่มันจะเพิ่มขยะแก้วใช้แล้วนำกลับมาล้างใช้ได้อีกนะคะ
แต่แก้ว แต่แก้ว ใช้แล้ว อ่า ใช่ ครับ
ท่านจะเห็นนะคะ
อืม
กะละมัง
อ๋ออ่า
นะคะ กะละมังเราเอามาทำอะไรขยะนะคะวัสดุที่เราจะเพิ่มมูลค่าเนี่ยต้องไม่สกปรกเพราะนั้นมีเศษอาหารนะคะ
บาง จ้ะ
ติดอยู่เราจะล้างทั้งหมดนะคะล้างเหมือนเราล้างชามที่บ้าน
ครับ
น้ำที่1เป็นน้ำสไลด์น้ำที่ 2 น้ำเปล่าน้ำที่3 ก็น้ำเปล่า
อืมอันที่สอง อันที่สามอ๋อ สาม
ล้างเสร็จนะคะถุงพลาสติกเอาตากแล้วตากแดดเพื่อฆ่าเชื้อโรคด้วยแล้วก็สะอาดด้วยพอแห้งเสร็จเรียบร้อยเก็บแล้วก็แยกนะคะ
อ่า อืม
อันไหนเป็นถุงพลาสติกแถวนี้รับซื้อกิโลกรัมละโดยประมาณ2
อืม
บาทเก็บให้เรียบ้ร้อยนะคะ
โอ อืมครับ
รอชั่งกิโลแล้วขายอันนี้เพิ่มมูลค่านะคะ
อืม อืม อ่า
วัสดุที่คิดว่าเอาละใช้ไม่ได้แน่ๆนะคะให้เราใส่ไว้ในขวดเพื่อลดพื้นที่ในการทิ้งอัดใส่ขวดให้เต็มไม่ว่าจะเป็นไม้ลูกชิ้นเศษเปลือกลูกอมเศษ
อืม อื ม อืม
พลาสติกเล็กๆน้อยๆนะคะใส่ลงไปในขวด
แน่นอน สวย
อัดให้แน่นนะคะขวดนี้จะกลายเป็นต่อไปถ้าไม่ทิ้งเอามาใช้ประโยชน์ได้เป็นพลาสติกนะคะหรือเรียกว่า
อืม
eco brick นะคะนำไปทำเป็น
อ๋อ
สิ่งก่อสร้างได้หรือว่าทำเป็นจุดเซลฟี่ได้นะคะอันนั้นก็เราจะต่อยอดต่อไปนะคะ
อ๋อ อ่า อ่าครับอืม
ถ้าเจอพวกถ่านไฟฉายนะคะ
อ๋ออันนี้เป็นพิษแน่เลย
ซึ่งเป็นขยะเป็นพิษเห็นไหมคะ
อ่า
เราก็จะไม่ให้เหวี่ยงลงไปในถังขยะเพราะฉะนั้นแยกแล้วใส่ขวดไว้เห็นไหมคะขวดก็มาใช้ประโยชน์ได้ต่อ
อืมจะอ่า อืม ใช่
ใส่ไว้ในขวดแล้วก็แยกทิ้งไม่เป็นพิษด้วย
อ๋อยัง ยังก้อนเล็กยังก้อนเล็กๆแล้วก็ใช้ขวดเล็กใส่ได้เอาแต่ว่า
ใส่ในปากแต่ถ้าเป็นก้อนใหญ่เห็นไหมคะ
ถ้าเป็นขวดย่อยๆอ๋อต้องใช้อ๋อ
เราเปิดไว้เห็นไหมคะเป็นช่องใหญ่สามารถใส่ไปได้นะคะ
ไม่อ่าครับ อืมใส่อ๋อครับอ่า
ขยะติดเชื้อวัสดุติดเชื้อแม้ถุงมือกระดาษทิชชู่ไม่เหวี่ยงลงถังนะคะให้ใช้ขวด
อืม ใส่โอ
พลาส้ติกเรานี่แหละนะคะ
นี่แหละอืมครับ
อัดใส่ขวดปิดให้สนิทเพราะนั้นเชื้อโรคไม่สามารถฟุ้งกระจายได้นะคะแล้วก็นำมาส่งมอบให้กับอบต.หรือรพสต.
ไม่ ไม่กระจายละอ๋อ อืม
ก็ได้ เพราะ
ครับ
จะมีผู้มารับขยะติดเชื้อแล้วก็ ขยะเป็นพิษเพื่อนำไปกำจัดที่ถูกวิธีอีกครั้งหนึ่ง
พูดง่ายๆว่า สิ่งที่มีปัญหาที่สุดก็คือขยะติดเชื้อ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นขยะที่ก่อให้เกิดมลพิษแล้วก็ผู้ที่ไปถูกต้องถ้าเกิดมีแผลมีอะไรเนี่ยจะทำให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายเราได้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่หนองสโหนเราก็มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพหนองสโหนของเรานะครับ
ค่ะ
ครับทางนี้ก็ถือว่าโครงการนี้นะครับโอ้ เป็นไงครับผู้เข้าอบรมรู้สึกมีความตอบรับดีไหมครับ
แล้วก็ ค่ะ ตอบรับดีค่ะอีกเรื่องหนึ่งของวันนี้ที่มุ่งเน้นเลยก็คือเรื่องของการจัดการขยะเปียกนะคะเพราะนั้นขยะเปียกหรือวัสดุอินทรีย์ก็จะมีเรื่องของการทำถังเขมือบรักโลกนะคะก็โดยการใช้ถังนะคะตัดตูดถังแล้วก็ฝังลงไปในดินประมาณ2/3นะคะแล้วก็กลบให้เรียบร้อย โผล่ออกมาก็คือปากถังหาฝาปิดนะคะเมื่อเราทิ้งวัสดุอินทรีย์ลงไป ปิดให้สนิทจะเกิดกระบวนการย่อยสลายแล้วก็เกิดเป็นปุ๋ยโดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นวัสดุอินทรีย์ทั้งหลายจะไม่ทิ้งลงไปในถังให้เกิด
โอ้โห ครับ
แหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคเกิดแมลงวันเกิดกลิ่นให้รำคาญเพราะนั้นคนหนองสโหนกำลังบริหารจัดการขยะเปียกนะคะเพื่อลดโลกร้อนด้วย
อ๋อ ครับโอ้โหวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ที่ได้มานำแล้วเราจะลงไปติดตามดูของจริงที่ ชาวบ้านเข้ามาอบรมแล้วเขาทำกันอย่างที่เรา
ค่ะ
อบรมให้เขาไหมนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับขณะนี้ผมอยู่กับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสโหนนะครับท่านนายกยุทธนาเมืองเล็ด กับโครงการนี้นะครับลดโลกร้อนกำจัดขยะนะครับขอสอบถามท่านนายกว่าโครงการนี้มีแนวคิดแล้วปฏิบัติ ในพื้นที่หนองสโหนเรานะครับจะเป็นขั้นเป็นตอนอย่างไรครับเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
คือจริงๆเนี่ยมันก็เป็นนโยบายนะฮะจากส่วนกลางภาครัฐก็ให้นโยบายมาในเรื่องของการ บริหารจัดการขยะที่ดีนะครับซึ่งก็มันก็มีการเริ่มตั้งแต่เรื่องของการคัดแยกนะครับเพราะขยะบางทีเนี่ยมันยังมีส่วนหนึ่งที่สามารถนำกลับมาใช้ได้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่มันทำให้เกิดมลภาวะมลพิษแก๊สพิษต่างๆเนี่ย ถ้ามีการคัดแยกแต่เบื้องต้นเนี่ยมันก็บริหารจัดการง่ายอย่างเช่นเรื่องของขวดพลาสติกเนี่ยมันถูกแยกตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่ามีมูลค่านะครับแล้วก็ตอนนี้ ถุงพลาสติกซึ่งเป็นตัวที่มันย่อยสลายยากนะครับก็มีคน ผู้ประกอบการเนี่ยเขามา ขอซื้อ
โอ้
ในชุมชน
มารับซื้อในชุมชนเราอ๋อ
ก็เดิมเนี่ยคิดว่าแค่เอาไปทำ รีไซเคิลนะครับเป็นเม็ดพลาสติกเป็นอะไรแต่จริงไม่ใช่นะครับเพราะเขาบอกว่าอย่างถุงพลาสติกเนี่ยมันก็ทำมาจากปิโตรเลียม
รีไซเคิล ใช่เป็นตัวครับ
นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีใหม่เนี่ยมันสามารถที่จะทำกระบวนการย้อนกลับให้มันกลับไปเป็นปิโตรเลียมแบบเก่าได้นะครับแต่ว่าเรื่องของคุณภาพ
ย้อนกลับ ไป <laughs> อ๋อ อืม
น้ำมันอาจจะยังไม่ถึงนะอาจจะยังไม่ถึงเช่นดีเซลเนี่ยอาจจะใช้ได้กับ ระบบ เครื่องจักรทางการเกษตรนะครับ
อืม
ระบบที่มันเป็นหัวฉีดเนี่ยน่าจะยังใช้ไม่ได้นะครับแต่อนาคตคิดว่าน่าจะใช้ได้
อ๋อ ครับ
อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่เราเห็นว่าขยะที่มันถูกทิ้งหรือเอาไปซ่อนไว้ที่ต่างๆเนี่ย
อืม
มันยังสามารถที่จะนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ
อืมครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่มันเป็น รายละเอียดของโครงการที่กำลังอบรมกันอยู่เนี่ยนะครับมันก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของ พวกเศษอาหารหรือแม้กระทั่ง มูลสัตว์แล้วก็ของเหลือทิ้งจากในครัวนั่นแหละนะครับที่ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เนี่ย กระบวนการย่อยสลายสิ่งพวกนี้ มันก็จะเกิดเป็นมีเทน
มีเทนใช่ใช่ครับ
เพราะมีเทนเนี่ยมันเป็นอันตรายต่อมลภาวะนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวทำให้เกิด
เกิดภาวะโลกร้อน
ภาวะโลกร้อนนะครับคือไปทำลายชั้นโอโซน
โลกร้อนครับ จะธรรมชาตินั่นใช่นะ
นะครับ ก็เลยจะต้องมีการบริหารจัดการส่วนนี้นะครับโดย เราก็สนับสนุนให้ทางแต่ละครัวเรือนเนี่ย ทำถังรักโลก นะครับถังรักโลกก็คือว่า
อืมครับ
ก็จะมีการ ทำ ถัง ในแต่ละชุมชนเนี่ยเบื้องต้นก็เน้น ในกลุ่มผู้นำชุมชนก่อนนะครับโดยถังดังกล่าวเนี่ยเขาจะใช้ฝังลงไปในดิน
อ๋อใช้ขุดหลุมฝัง
ขุดหลุมฝังแล้วก็ตัดก้นถังเนี่ยก็ตัดออก
อ๋อ อ๋ออ๋อครับเหมือนกับตัดเหมือนกับว่าตัดก้นถังออกแล้วก็วางไว้เพื่อให้สิ่งที่เราได้ซึมลงไป
ตัดก้นถังออก ใช่
อ่า
ก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นพวกอะไรอะพวกสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในดินเนี่ยไส้เดือนบ้างจุลินทรีย์อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะย่อยสลายแล้วก็ไม่เกิดแก๊สพิษนะครับพอ
อ่า
เราเอา ไอ้อะไรอะเหมือนกับของเหลือใช้เศษอาหารอะไรต่างๆเนี่ยเอาไปทิ้งนะครับแล้วก็ปิดฝาเนี่ยก็มีเทนมันออกมาไม่ได้แล้ว
ใช้เรือใช้ ปิดฝาใช่ มาออกไม่ได้
นะครับทีนี้ในเรื่องของการย่อยสลายเนี่ยมันก็เป็นไปด้วยไปเร็วนะกระบวนการมันเป็นไปเร็ว
เพราะว่ามันเหมือนกับว่าสิ่งที่เราใส่ถังนะครับอย่างเศษอาหารหรือว่าเศษผักแต่เราไปใส่ถังแล้วปิดฝา มันจะเกิดแก๊สมีเทนแก๊สมีเทนตัวนี้ก็จะไปช่วยย่อยสลายให้มันเร็วขึ้นตอนนี้ก็ จะซึมไปอยู่ใต้ดินอย่างนี้ถูกต้องไหม
จริงๆเนี่ยมีเทนเนี่ยมันสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้
อืม
เมื่อก่อนนี้ที่เคยทำโครงการนะครับกับของพลังงานจังหวัดเนี่ยมันก็สามารถที่จะ
อืม
เอามาเป็นเชื้อเพลิงได้แหละนะครับแล้วก็ การเผาไหม้เนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์นะครับไฟสีเขียวสีน้ำเงิน
เซลล์มาใช่ครับใช่
นะครับแต่ว่าถ้ากระบวนการที่เราทำขึ้นในครัวเรือนเนี่ยไอตัวก๊าซตัวเนี้ยก็น่าจะไม่พอถ้าถังเล็กนะแต่ว่าถ้าถังใหญ่เนี่ยก็
ไม่พอครับถังเล็ก
น่าจะเอาไปปรับใช้เป็นเชื้อเพลิงในครัวเรือนได้นะครับแต่ข้อสำคัญก็คือมันไม่มีแรงดันแก๊สนะครับที่เคยทำนะครับก็ปัจจุบันนี้ก็แค่ว่า ทำลายให้มันไม่ขึ้นไปเป็นอันตรายต่อชั้นบรรยากาศเท่านั้นนะครับ
ชั้น ใช่ ครับ ตรงนี้นะครับพอประมวลได้ว่านะครับเศษอาหารหรือพืชผักต่างๆที่เหลือจากการที่เราจะทำอาหารแล้วเนี่ยเราก็ใส่ไปในถังที่เราฝังไว้อยู่ใต้ดิน
ขยะเปียกที่เรียกว่าขยะเปียกมันก็แยกเป็นสองลักษณะขยะเปียกกับขยะที่รีไซเคิล
ครับ ขยะเปียก ครับ
มันอย่างวิทยากรเนี่ยตอนนี้เขาก็ยังกำลังสอนให้กับ ผู้นำชุมชนนะครับเพื่อที่จะนำไปถ่ายทอดแล้วก็นำไปปฏิบัตินะครับในการคัดแยกซึ่งมีรายละเอียดนะถ้าเราดูแล้วจริงเหมือนดูว่าเอ๊ะไอ้รายละเอียดตรงเนี้ยมันก็แค่แยกง่ายๆนะแยกพลาสติก แยกขยะเปียกออกไปแต่จริงมันมีรายละเอียดเยอะว่า
ครับ
เราควรจะบริหารจัดการอย่างไรกับขยะอย่างเช่นบางทีมันเป็นพวกโลหะอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าเราเอารวมกันมันก็เป็นขยะถ้าแยกกันกลายเป็นวัสดุที่สามารถที่จะ
ใช่ ก็ เพิ่มมูลค่า
เป็นมูลค่าได้
เพิ่มมูลค่าในครัวเรือนเราได้
พลาสติกก็ขายเป็นโลหะไป
ได้
นะครับในส่วนของ ที่มันเป็นพลาสติกนะครับก็ขายแยกไปนะครับเป็นกระดาษ
ครับ
ก็แยกขายเป็นกระดาษไป
ก็แยกไปได้แยกไปได้
ทุกอย่างก็สามารถที่จะเพิ่มมูลค่าได้นะครับ
ในตัวของมันเองได้
แทนที่ว่าเวลาเราเอาไปทิ้งเนี่ยกลายเป็นว่าไม่ได้อะไรเลยแถม
มันไปรวมกลายเป็นเสีย
ก็ เสียแทนที่มันนอกจากมันไม่ได้แล้วมันเสียตังค์นะครับเพราะว่ามันมีค่าบริหารจัดการ
ใช่ ค่าใช้จ่าย ใช่ครับ
ค่าทิ้งขยะเนี่ยเราก็ต้องเสีย
อย่างเนี้ยครับ
ก็ไม่ใช่เงินก็ไม่ใช่น้อยนะครับแต่ว่าถ้าเราสามารถลดได้ตั้งแต่ในครัวเรือนเนี่ยมันก็สามารถที่จะช่วยในภาพของส่วนรวมโดยเฉพาะเรื่องของ ความสะอาด ในชุมชนนะครับในเรื่องของ มลภาวะ ของโลกนะครับ มันก็รวมไปถึงสิ่งแวดล้อมด้วยแหละนะครับ
ครับ เราเริ่มแต่ในโดยเฉพาะผู้นำชุมชนก่อนนะครับถุงพลาสติกขวดพลาสติกนี่อันนี้เราพอรู้แยกแล้วก็ยิ่งพลาสติกก็จะมีถุงพลาสติกจะมี คนต้องการที่จะเข้ามารับซื้อครับตอนนี้ที่มีปัญหาอยู่ในตำบลของเราก็คือตำบลหนองสโหนของเราเนี่ยเป็นพื้นที่ทำการเกษตรจะมีใช้สารเคมีอยู่บางส่วนนะครับเช่นขวดที่ใส่ยามานะครับเราจะต้องบริหารจัดการยังไงอันนี้ในรายละเอียดตรงนี้เราต้องมีการอบรมในรายละเอียดตรงนี้ครบถ้วนเลยใช่ไหมครับ
ก็ตอนนี้ยังวิทยากรกำลังให้ความรู้อยู่นะครับเรื่องของการคัดแยกประเภทขยะนะครับที่อย่างเช่นขยะที่มันเป็น
ครับ
ขวดที่ใส่สารเคมีเนี่ยก็จะเป็นประเภทขยะติดเชื้อนั่นแหละ
ครับ
ซึ่งจะต้องทำลาย
ครับ
นะครับต้องทำลาย ขยะพวกนี้จะเอาไปรวมกับขยะประเภทอื่นไม่ได้นะครับก็จะ รวมไปถึงเรื่องของอะไรอะพวกแมส ที่เราใช้เรื่องของอะไรพูดง่ายเป็นเหมือนกับผ้าอนามัยหรืออะไรพวกนี้ที่มันจะต้องเอาใส่ถุงพลาสติกแล้วมัดอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ต้องเอาไปทำลายอย่างเดียวเอากลับมาใช้ไม่ได้นะครับ
ครับ ขยะติด ขยะติดเชื้อ ครับ วันนี้ต้องขอบคุณท่านนายกมากนะครับที่มาให้รายละเอียดในโครงการที่ได้จัดอบรมนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับครับผมครับครับสวัสดีครับ
ค ค่ะตอนนี้นะคะดิฉันได้อยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณชานุชพิชิตธนารัตน์นะคะเป็นคณะอาจารย์ค่ะจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเรามาพูดถึงเรื่องโครงการดีกว่าค่ะ
ค่ะ
โครงการกำจัดขยะหรือว่าสร้างถังรักโลกเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ส่งผลต่อภาพรวมอย่างไรบ้างคะ
คือก็ เป้าหมายของโครงการเนี่ยนะคะมาจากงานวิจัยที่เราร่วมพัฒนากันในระดับประเทศนะคะแล้วก็มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีก็เป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยนะคะที่เข้าร่วมในงานวิจัยนี้นะคะเป้าหมายของเราก็คือต้องการลดปริมาณขยะนะคะซึ่งการที่เราจะลดปริมาณขยะได้เนี่ย
อ๋อ
สิ่งสำคัญที่เรามาพัฒนาก็คือจะต้องให้เกิดการแยกขยะ
อ
แล้วก็
ื
ที่สำคัญนะคะก็คือจะลดปริมาณขยะที่จะขึ้นไปสู่รถขยะนะคะอย่างที่เราเคยพัฒนาที่อบต.บ้านกลุ่มอบต.บ้านกลุ่มเนี่ยเป้าหมายของเขาจริงๆเนี่ยเขาวางเป้าหมายว่าจะ
ม ค่ะ
นอกจากลดปริมาณขยะแล้วเนี่ยจะไม่ให้มีถังไม่ให้มีรถขยะด้วย
โอ
ค่ะไม่ให้
้ค่ะตั้งเป้าหมายไว้อย่างนั้นก็คือว่า
มีรถเก็บขนขยะ
ครัวเรือนสามารถกำจัดขยะได้เองโดยที่ไม่ต้องอาศัยภาครัฐมากนัก
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ซึ่งตรงนี้ก็เป็นโครงการที่อบต.บ้านกลุ่มทำแล้วก็ ผลของการทำของการดำเนินโครงการเนี่ยก็สามารถที่จะลดปริมาณขยะได้จริงนะคะที่เก็บขนขึ้นสู่รถเก็บขนเนี่ยนะคะ
ได้จริง ค่ะ
ได้ถึงเกือบ 20% นะคะแล้วก็
อ๋อ
ท้องถิ่นก็เห็นความสำคัญนี้แล้วท้องถิ่นก็มีโครงการในลักษณะนี้มาหลายปีแล้ว
ค่ะ
นะคะเรา ซึ่งการที่เรามาเห็นผลในช่วง 2-3 ปีนี้นะคะโดยเฉพาะในสถานการณ์โควิดเนี่ยขยะครัวเรือนของขยะในครัวเรือนเนี่ยนะคะมันก็มีปริมาณมากขึ้น
มากขึ้น
นะคะส่วนอบต.หนองสโหนเนี่ยถือเป็นอบต.แรกๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ดำเนินโครงการด้วยนะคะซึ่งท่านนายกผู้บริหารที่เนี่ยนะคะพนักงานนะคะและส่วนสำคัญที่สุดเลยก็คือประชาชนนะคะชาวบ้าน
ค่ะ ค่ะ ให้ความร่วมมือ
ในชุมชนเนี่ยให้ความร่วมมือมากนะคะเท่าที่มาสังเกตการในวันนี้ก็ถือว่าให้ความร่วมมือมากค่ะ
ค่ะแต่แล้วทางมหาวิทยาลัยจะมีการติดตามผลไหมคะว่าวันนี้จัดอบรมไว้แล้วแล้วก็ทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสโหนของเราเนี่ยได้นำโครงการดีๆหรือความคิดดีๆไปพัฒนาหรือต่อยอดหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะติดตามผลแน่นอนค่ะเพราะว่าอย่างอบต.บ้านกลุ่มเนี่ยเราพัฒนามาตั้งแต่ปลายปี
แน่ค่ะ ค่ะ
63 นะคะจนเราปีนี้เราก็มาเริ่มที่หนองสโหนนะคะนอกจากจะติดตามผลที่นี่แล้วเราก็จะขยายผล
ค่ะ อ่า
ไปสู่ท้องถิ่นอื่นๆด้วยนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
มหาวิทยาลัยเนี่ยจะไม่ได้ประสบความสำเร็จนะคะถ้าท้องถิ่นไม่ได้ให้ความร่วมมือจริงๆแล้ว
อื ม
มาจากท้องถิ่นด้วยค่ะอย่างที่เนี่ยเป็นผลงานของท้องถิ่นค่ะ
ค่ะ อืมค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาสร้างผลงานดีๆกันดีกว่าค่ะจะได้อวดท่านอาจารย์ด้วยว่าตำบลหนองสโหนของเราไม่แพ้ใครแน่นอนค่ะ
อ๋อ ค่ะเป็ นผลงานของท้องถิ่นดีกว่าค่ะ
ค่ะได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะสำหรับคำแนะนำดีๆจากท่านอาจารย์ค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะดิฉันได้อยู่กับผู้เข้าร่วมโครงการแล้วค่ะรบกวนช่วยแนะนำตัวกับท่านผู้ชมด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอัชราทรัพย์พิลมราชนะคะ เป็นประธานชมรมผู้สูงอายุบ้านนามอนค่ะ
ค่ะโครงการของเรานะคะเป็นโครงการลดปริมาณขยะค่ะอยากทราบว่าท่านได้นำเอาข้อมูลหรือว่าที่บ้านเนี่ยได้มีการ
ค่ะ อ๋อ
ทำขยะยังไงบ้าง
ปกติที่บ้านก็ทำอยู่แล้ว
โอ้ทำอยู่แล้ว
เพราะว่าอย่างเป็นขยะเปียกเนี่ยเราก็ต้องแยกเป็นถุงใส่ถุงไปเลยไม่ปนกับสิ่งอื่นเลย
อ๋อ ค่ะ
แล้วอย่างเป็นกล่องเป็นขวด หรือจะเป็นอะไรนี่เราก็แยกเป็นกล่อง เรามีลังอะเรามีลังแยกเลย
อ๋อค่ะ
แยกเอาไว้พูดกันง่ายๆก็เอาไปขายอะ
อ๋อก็คือว่า
เอาไปใช้ประโยชน์ได้อีกแล้วอย่างถุงพลาสติกนี้อย่างที่เราไม่เลอะนะเราก็มาพับ
ค่ะ อื
ให้เป็นสามเหลี่ยมใช่
ม สามเหลี่ยม
เราพับใช้แล้วก็
<laughs> ค่ะ
มันได้ใช้ได้ไงทุกโอืกาสอย่างเราไม่มีถุงเนี่ยเราก็ไปหยิบไอ้อันเนี้ยเพราะเราใส่ถุงเรียบร้อยเราไม่ได้ปล่อยแบบให้เลอะฝุ่นหรือเลอะอะไรอย่างเงี้ย
อ ม อ๋อ อืม ก็คือว่ามีการแยกขยะแล้วก็นำเอาถุงพลาสติกที่เราได้มาเนี่ยพับเก็บไว้เพื่อภายหลังเนี่ยเราจะได้ใช้อืม
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ แต่ขายเราไม่ได้ขายหรอกเราก็มาเก็บเอาไว้ใช้เผื่อบางทีถุงมันมาเยอะเงี้ยไม่มีเงี้ยเราก็ไปหยิบ
ค่ะ
เราพับอยู่แล้ว
อ๋อ
พับเป็นให้มันเรียบร้อยอ่ะมันจะได้ไม่กินเนื้อที่
อืม อ๋อค่ะก็คือว่านอกจากเป็นการคัดแยกขยะเราได้นำเอาขยะหรือว่าเอาถุงพลาสติกที่เราได้เนี่ยนำกลับมาใช้
ใช่ ใช่
ถือว่าเพิ่มความภาระไหมมันเป็นภาระไหม
ไม่หรอกเพราะว่าเรามันปกติเราก็ต้องทำอยู่แล้วใช่ไหม
อ๋อ
อย่างอาหารไอ้ขยะเปียกเนี่ยเราก็เอาไปใส่ปุ๋ยต้นไม้ในบ้าน
อ๋อ
ในไร่เราอะโอเค เราใส่ขุดหลุมอะ
อืม
เราก็ทำเป็นขุดหลุมมันก็โอเคใช่ไหม
ถือว่าไม่เป็นภาระแค่เราคัดแยกขยะแต่กลับเพิ่มประโยชน์ให้เรามากกว่าใช่ไหมคะอืม
ใช่ ใช่ ใช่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  เราไม่ได้ว่ากินเยอะอยู่กันสองคนเองหน่อยเดียวเอง
ค่ะอืมแต่พอเข้าร่วมโครงการนี้เราก็ได้ทราบประโยชน์มากยิ่งขึ้น
บาง ก็ดีใช่ใช่มันก็ดีอะนะแบบว่า
ค่ะ
จากที่เราไม่รู้อะไรที่ มันสิ่งที่ไม่ดีอย่างแมสเนี่ยมันก็เป็นพิษอยู่แล้วมันก็ต้องใส่ขวดปกติเราก็ใส่ขวดอยู่แล้วลูกๆเขาก็บอกอะลูกๆเขาก็บอกว่าแม่ไอ้อย่างแมสเนี่ยแม่ต้องใส่ขวดนะเราก็ พับม้วนซะเล็กเลยก็ใส่ขวดไป
อ่าค่ะก็ถือว่าได้นำเอาความรู้ของโครงการกลับมาพัฒนาและต่อยอดการใช้อยู่แล้วแต่โดยปกติก็ได้มีการ
อย่างเงี้ย ใช่ใช่ใช่ ใช่
คัดแยกอยู่แล้ว
เราคัดแยกอยู่แล้วเราทำอยู่แล้ว
อ
เราไม่ใช่ว่าละเลยมาเราทำมานานแล้วอะ
ืม ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มต้นไอ้ที่ว่าคัดแยกขยะมันก็ดีมันก็เป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ ค่ะ มันก็ดีนะคะ
มันทำให้ไม่เกิดภาวะอยู่ในบ้านเราด้วยขยะมันก็ไม่มีไอ้อย่างที่เราแยกเป็นลังๆเราก็เอาไปไว้ในไร่
อ่า ค่ะอืม ก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆนะคะ
ใช่ใช่ ใช่
ก็สำหรับวัน
มันก็ดีอะเนอะ
ค่ะถือว่าเป็นโครงการดีๆนะคะก็ขอเชิญชวนละกันค่ะไม่ถือว่าเป็นภาระอะไรค่ะกับเพิ่มผลประโยชน์ด้วยค่ะ
ก็ดี ใช่ใช่ ใช่ ใช่ มันดีอ่ะมันดีสำหรับแต่ละบ้านที่เราปฏิบัติอะนะ
ค่ะโอเค ค่ะค่ะก็ขอขอบคุณมากนะคะสำหรับความคิดดีๆค่ะ
จ้า จ้าจ้า
ครับเกี่ยวกับโครงการที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองสโหนได้คิดทำขึ้นกับ เรื่องสาธารณสุขนะครับเกี่ยวกับเรื่อง สิ่งแวดล้อมภายในตำบลของเรานะครับตอนนี้เราก็ได้อยู่กับผู้นำชุมชนท่านหนึ่งนะครับ ขอให้ท่านแนะนำตัวของท่านครับ
สวัสดีครับผมกำนันสาธิตบัวมณีนะครับปัจจุบันเป็นกำนันตำบลหนองสโหนครับผม
เกี่ยวกับโครงการนี้ในความรู้สึกของกำนันนะครับเกี่ยวกับที่จะทำให้ชาวบ้านรักสิ่งแวดล้อมเนี่ยคิดว่าโดนใจไหมครับโครงการนี้
ก็ต้องเรียนตรงๆนะครับจริงๆแล้วเรื่องปัญหาเกี่ยวกับพวกสภาวะสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ควรจะทำเป็นอันดับต้นๆนะครับเพราะว่าชีวิตของชาวบ้านทุกวันนี้นะครับพูดกันตรงๆว่าผู้ภาษาบ้านๆก็อยู่กับขยะนะครับตื่นเช้ามา
ครับ
ซื้อแกงกินถุงหนึ่งนั่นก็เป็นขยะแล้ว บ่ายกินแกงอีกถุงก็ขยะอีกแล้ว สายๆกินกาแฟสักกระป๋องหนึ่งก็เป็นขยะอีกแล้วนะครับมันเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเรามากนะครับและทุกวันนี้นะครับชุมชนนะครับจากที่ฝ่ายปกครองเนี่ยนะครับตำบลหนองสโหนเนี่ยก็ดูแลอยู่นะครับมีถึงเกือบประมาณ 700-800 ครัวเรือน วันๆเนี่ยขยะเนี่ยต้องเกือบตันต้องมีแน่ๆนะครับถ้าเรามีการบริหารจัดการหรือให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับการคัดแยกขยะหรือการที่เอาประโยชน์จากขยะเนี่ยนะครับที่เราใช้รอบตัวทุกวันเนี่ยไปใช้เนี่ย รับประกันได้เลยครับว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเยี่ยมนะครับผลตอบแทนขึ้นมาเนี่ยได้ทั้งเงินนะครับเมื่อเอาของเก่าไปขายก็ได้เงิน
น่าได้เงิน
นะครับได้ทั้งสุขลักษณะนะครับว่าการคัดแยกเนี่ยมันจะเป็นการคัดแยกสารปนเปื้อนที่มาจากวัสดุอุปกรณ์ต่างๆครับกระป๋องที่เป็นสนิมนะครับหลอดไฟเนี่ยมันก็จะไม่หมักหมมไม่เกิดมันทำให้สุขภาพดีครับได้ทั้งไปทั้งกลับครับผม
ใช่ โครงการนี้นะครับมันได้ มันผลดีมากคือในครัวเรือนของเราเศษอาหารก็ใส่ถังฝักไว้ในดินนะครับถุงพลาสติกนะครับก็ทำความสะอาดแล้วเก็บไว้
ครับ ครับ
ขวดพลาสติกก็เก็บไว้อย่างพวกกระป๋องกาแฟนี่ก็ขายได้แต่
ครับ
สิ่งที่เป็นพิษคือเราตำบลหนองสโหนเรามีการเกษตรเรื่องขวดยานะครับตรงนี้ก็แยกไว้มันจะเหลือน้อยที่สุดพอสรุปแล้วโครงการนี้เกิดขึ้นนะครับทำให้ขยะของเราเนี่ยเหลือน้อยที่สุดใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับก็เรียกว่าง่ายๆ ก็คือว่าบริหารจัดการขยะแหละครับถ้าพูดเป็นแบบว่าภาษาราชการก็การบริหารจัดการขยะเอาสิ่งที่ไม่มีค่าแต่อยู่ใกล้ตัวมากที่สุดเนี่ยมาพัฒนามาปรับปรุงแก้ไขและให้เรียกว่าบริหารจัดการในภาพรวมนะครับให้มันเกิดผลสัมฤทธิ์ที่ดีนะครับ
ครับ จะ
ต่อคนในชุมชนครับ
ครับครับขอบคุณมากครับท่านกำนันวันนี้ครับครับครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสืบเนื่องจากนะคะองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสโหนของเรานะคะได้จัดอบรมค่ะโครงการรณรงค์ลดปริมาณขยะประจำปี 2566 ค่ะโดยหัวข้อที่อบรมนะคะคือการบริหารจัดการขยะค่ะภายใต้หลัก 3R ค่ะและการบริหารจัดการขยะเปียกค่ะเพื่อลดภาวะโลกร้อนค่ะและวันนี้นะคะดิฉันจะพาท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านนะคะมาพูดคุยกับผู้อำนวยการค่ะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองสโหนของเราค่ะท่านผอ.ใจแก้วศิลปศรนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสืบเนื่องจากโครงการของเรานะคะในการลดปริมาณขยะนั่นเองค่ะเราส่งผลอะไรกับประชาชนทั่วไปแล้วก็มีผลอย่างไรกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองสโหนของเราบ้างคะ
ค่ะก็ในเรื่องของการลดปริมาณขยะเนี่ยลำดับแรกที่เราจะพบและเห็นได้แน่ๆคือถ้าพวกเราร่วมใจพร้อมใจกันทำเราก็จะเห็นว่าบ้านเราเองก็จะมีความสะอาดนะคะ
ค่ะ
เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีการสะสมของขยะ
อืม
ซึ่งอาจจะส่งผลในเรื่องของพวกเชื้อจุลินทรีย์แบคทีเรียที่จะ ทำให้เกิดโรคตามมาได้นะคะส่วนในเรื่องที่2ก็จะเป็นในเรื่องของการพอเราแยกขยะแล้วขยะบางอย่างเราสามารถนำกลับมาใช้ได้นะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ขยะบางอย่างก็นำไปขายเพิ่มมูลค่าสร้างรายได้ให้กับเราด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็ ทราบมาว่าถ้าแยกขยะแล้วจะมีขยะเปียกบางส่วนที่พวกเราอาจจะไม่เคยทราบว่าจะต้องทำยังไงต่อไปเราสามารถนำเอาไป เกิดอะไรนะหมักเป็นปุ๋ยชีวภาพทำให้ต้นไม้หรือว่าดินมีสภาพที่ดีทำให้สภาพแวดล้อมก็ดีขึ้นด้วยนะคะก็จะมีผลดีในหลายๆด้านนะคะ
อื ม อืม เออ นั่นแหละได้ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มมูลค่านะคะแล้วก็การลดปริมาณก๊าซหรือว่าสิ่ง
ค่ะ ป้องกันกัน
ที่
เชื้อโรค
เชื้อโรคค่ะส่งผลต่อโรคของเรานั่นเองค่ะแล้วก็เอางี้ดีกว่าแล้วทางบ้านท่านผอ.ได้มีการจัดการขยะอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ก็มีการแยกเป็นขยะที่เราสามารถนำไปใช้ต่อได้ขายได้คือเรียกว่าขยะรีไซเคิลนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็จะเป็นในเรื่องของ
เรื่องขยะเปียกก็จะมีการแยกไปแล้วก็ ทำเป็นขุดหลุมแล้วก็ใส่ไว้แล้วก็
อื
เขาเรียกว่ามันจะเป็นทำให้เกิดปุ๋ยทำให้ต้นไม้งามด้วยค่ะ
ม อ๋อค่ะ
ก็
ถือว่า
อีกเรื่องที่มีพิเศษก็คือเรื่องน้ำมันอันนี้ก็คือน้ำมันพืชที่เราใช้ซ้ำ
อ๋อใช่ค่ะเราจำกัดมันนะ
อันนี้ก็คือก็มีการเทใส่ถังเพราะเรามัน ก็จะไม่มีผลมันจะมีผลเสียต่อสภาพดินก็จะมีการใช้แล้วก็จะเทใส่ถังไว้ก็มีเยอะแล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีอยู่ยังไม่ได้เทลงดินนะคะอันนี้น้ำมันใช้ซ้ำค่ะ
<laughs> โอ้ เนี่ยค่ะ เราก็ได้เคล็ดลับดีๆแล้วก็คำแนะนำจากผู้อำนวยการนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับโครงการดีๆแบบนี้
โอ้โห เมื่อได้เข้าไปรับการอบรมได้ดูได้เห็นเราก็จะรู้เลยว่าขยะในบ้านเรามันเป็นสิ่งที่มีมูลค่านะ
อ๋อใช่ค่ะเพราะมูลค่าพอคัดแยกเสร็จปุ๊บสามารถเป็นปุ๋ยได้นำพลาสติกไปขายได้
โอ้ยหนึ่ง โอ ยข้องที่อยู่ในตู้เย็นพอเราเอามาเสร็จแล้วเหลือเอาไปใส่ถังเราบริโภคไม่หมดเอาไปใส่ถังแล้วปิดฝาขบวนการย่อยสลายทางจุลินทรีย์เขาจะเกิดขึ้นถุงพลาสติกที่เราซื้อมานะครับเราก็มาทำความสะอาดแล้วก็ใส่เก็บไว้นะเพราะ
อ่า ใช่ค่ะ อืม อืม อืม
มี ห้างหรืออะไรเนี่ยเขาจะมารับซื้อเพื่อเอาไป
รับซื้อ
ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วขวดพลาสติกหรืออะไรต่างๆก็สร้างมูลค่าเพิ่มได้
อืม
แล้วตำบลหนองสโหนของเราเป็นตำบลที่ทำการเกษตรมัน
ค่ะ
ต้องมีสิ่งเหลือใช้จากการใส่วัสดุสารเคมีมาเช่นขวดเช่นกระป๋องพลาสติกอะไรต่างๆ
อืม
เป็นขยะที่เป็นพิษ
อืมเราก็ต้องคัดแยกใช่ค่ะ
เราก็ต้องคัดแยกไว้นะครับ ตรงนี้ถือว่าโครงการนี้ครับที่นายกยุทธนาเมืองเล็กนะครับ
ค่ะ
ของเราเนี่ย
ค่ะ
ได้นำเข้ามาในตำบลของเราถือว่า จะเป็นตำบล
เป็นโครงการที่ดีมาก
ต้นแบบที่ทำ
ต้นแบบเมื่อกี้ท่านอาจารย์ทางราชภัฏบอกว่าทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสโหนของเราถือว่าเป็นตำบลแรกๆเลยนะคะที่จัดโครงการดีๆแบบนี้ค่ะ
ใช่ครับโอ้วันนี้เวลาของเรานะน่าเสียดายเนาะโอ้ต้องหมดลงเราสองคนต้องลาไปก่อนนะครับ
ค่ะหมดแล้วค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ